ขอเจริญพรนะตามที่อาตมาได้แจ้งนะไปแล้วเหตุผลของการสร้างพุทธอุทยานและสร้างพระพุทธรูปเรียกว่านะสมเด็จพระร่วงเจ้านะที่ชื่อโดยเรียกทั่วไปแต่ที่ที่เป็นทางการที่บรรจุไว้ในนะหลักฐานนะนั่นก็คือเรียกว่า พระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตรอันหมายความว่าพระพุทธรูปพระองค์นี้นะบังเกิดขึ้นในคราวพระมหาบพิตรนะมีพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาตมาภาพนั้นได้ดำเนินการความคืบหน้าโดยลำดับในปีนี้นะและปีต่อไปนี้จะเร่งดำเนินการเพื่อให้แล้วเสร็จสมบูรณ์โดยเร็วพลันนะเพราะฉะนั้น จะมีขั้นตอนในการนะเททองรอพระเกศมาลานะรอพระเกศมาลาหรือมวยผม นะของนะสมเด็จพระร่วงเจ้าพระองค์นี้นะเราจะรอเป็นนะเนื้อนะโลหะผสมนะจะรอเป็นเนื้อโลหะผสมรอพระเกศมาลาหรือมวยผมของสมเด็จพระร่วงเจ้า องค์พระองค์นี้ซึ่งมีความสูงถึงสามสิบสองเมตรกว้าง มีความสูงสามสิบสองเมตรแต่มวยผมเฉพาะมวยผมที่เราจะรอนั้นนะมีความนะกว้าง สองเมตรนะสูงนะสองเมตรนะโดยประมาณนะทั้งนี้นะในการ เททองหล่อนะพระเกศมาลาเนี่ยในวันที่นะเก้านะมกราคมในเวลา เก้านาฬิกาณมณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์นะหน้าองค์หลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระยืนองค์ใหญ่สามสิบสองเมตรเช่นเดียวกันที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมเขตพระนครนะรอพระเกศมาลาเป็นโลหะนะทั้งมวยผมทั้งหมดนะจะทำพิธีรอที่ ลานนะศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารเป็นการหล่อมวยผมเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุนะที่ ญาติโยมทั้งหลายจะได้ร่วมกันอนุโมทนาในการนะจารึกแผ่นเงินแผ่นทองนะมาหรือมา ถ้าหากท่านใดอยู่กรุงเทพก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมกันรอนะโอกาสนี้อาตมาคิดว่ายากนะยากในการที่จะมีโอกาสได้สร้างพระนะองค์ใหญ่ถึงสามสิบสองเมตรนะ องค์ใหญ่ถึงสามสิบสองเมตรและก็ในวันที่เก้านี้ย้ำว่า จะเททองหล่อนะพระเกศมาลาหรือมวยผมของพระองค์ท่านเนี่ยนะเพื่อเอามาประดิษฐานเนี่ยในวันที่นะ แปด เก้า กุมภาแต่เราจะรอวันที่เก้ามกราเราจะใช้หนึ่งเดือนนะรอเสร็จก็จะมาอัญเชิญไว้ประดิษฐานในวันที่เก้านะ กุมภานะเพราะฉะนั้นเอาเริ่มต้นก่อนว่าวันที่เก้านะถ้าหากญาติโยมทั้งหลายนะมีโอกาสมีว่างอย่าได้พลาดโอกาสนะที่จะเป็นบุญใหญ่ของ ประเทศชาติเป็นบุญใหญ่ของประวัติศาสตร์ที่จะเททองหล่อ พระเกศมาลานี้เพื่อที่จะมาประดิษฐานทดแทนบุญคุณแต่เมืองมาตุภูมิของคนไทยเพราะฉะนั้นในวันที่เก้ามกราคมในเวลา เก้านาฬิกาจึงขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะในโอกาสนี้ประกอบพิธีเททองในเวลา เก้านาฬิกาณวัดอินทรวิหารหรือท่านใดที่สามารถจะร่วมอนุโมทนาบุญได้ก็สามารถนะร่วมโอนผ่านบัญชีธนาคารตามหมายเลขนะที่นะทาง ที่หน้านะคลิปนี้นะได้นะก็ขอเจริญพรนะขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายขอเจริญพร
หลวงครูบาอาจารย์ยังขอวันทนังจิตตั้งน้อม ยกยอพระคุณทุนเทินถึงเก้ากระหม่อมให้แสงพระธรรมล้อมถึงจอมเกศา เราสาธุชนเราทุกคนพร้อมหน้าทั้งปวงศิษยาต่างมาด้วยใจ ทั่วไทยเหนือกลางใต้อีสานเชื่อมศรัทธาสัมพันธ์มั่นในความดี พระคุณเจ้า จอมเมาลีจำรัดเรืองรัศมีเป็นที่เลื่อมใส แสงพระธรรมนำส่องใสเรื่องรองผ่องอาณา